ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ลิโอเนล เมสซี่ เริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะเจาะลึกทุกเรื่องราว ทุกความเคลื่อนไหว ของบุรุษผู้เป็นดั่งตำนานที่ยังมีลมหายใจลิโอเนล เมสซี่นั่นเองครับ วันนี้เรามีข่าวคราวมากมายมาอัปเดตให้ฟังกันแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ไปจนถึงอนาคตในนามทีมชาติที่หลายคนกำลังจับตามอง เรียกได้ว่าครบทุกรสชาติแน่นอนครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ นั่นก็คือฟอร์มการเล่นระดับพระกาฬของลิโอเนล เมสซี่ ที่นำทัพอินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านถล่มนิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี ไปแบบไม่ไว้หน้า ด้วยสกอร์ขาดลอยถึง สี่ต่อศูนย์ ในเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าชัยชนะนัดนี้นี่มันมีความหมายมากกว่าแค่ สาม แต้มธรรมดานะครับ เพราะมันคือการการันตีตั๋วเข้ารอบเพลย์ออฟให้กับอินเตอร์ไมอามี่ได้สำเร็จ เหมือนการเป็นการตอกย้ำว่าการมาของเมสซี่เนี่ยมันยกระดับทีมขึ้นมาทั้งทีมจริง ๆ ครับ จากทีมที่เคยอยู่ท้ายตาราง ตอนนี้กลายเป็นทีมที่ใครๆ ก็ต้องหวั่นเกรงไปแล้ว เกมนี้ถ้าใครได้ดูนะครับ จะเห็นเลยว่าเมสซี่แกโดดเด่นเป็นสง่าอยู่กลางสนามจริง ๆ เหมือนมีออร่าเปล่งประกายออกมาเลยก็ว่าได้ วันนั้นพี่แกจัดไปจุกๆ สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์รวมแล้วในฤดูกาลนี้ เขามีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง คือมันเป็นตัวเลขที่บ้าคลั่งมากนะครับสำหรับนักเตะในวัยนี้ที่ย้ายมาเล่นในลีกใหม่ แต่สำหรับเมสซี่แล้วดูเหมือนคำว่าปรับตัวจะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของเขาเลยครับ แกมาถึงก็ระเบิดฟอร์มเทพได้ทันที เหมือนกับว่าเล่นที่นี่มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วยังไงงั้นเลย ไฮไลท์สำคัญของเกมนี้ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ประตูที่ สอง ของเมสซี่ในเกม หรือประตูที่ทำให้ทีมนำห่างเป็น สอง ต่อ ศูนย์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เขาได้บอลหลุดเดี่ยวเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผู้รักษาประตูของนิวยอร์กซิตี้อย่างแมตต์ฟรีสพยายามจะวิ่งออกมาปิดมุม แต่ช้าไปครับ เมสซี่เหลือบมองเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะบรรจงใช้เท้าซ้ายข้างถนัด ชิปบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเหนือชั้น เป็นลูกยิงที่แสดงให้เห็นถึงคลาสบอล วิสัยทัศน์ และความเยือกเย็นอย่างถึงที่สุด คือมันดูง่ายไปหมดเลยเวลาที่เขาทำ แต่เชื่อเถอะครับว่านักเตะร้อยทั้งร้อย พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไป มีลนลานยิงนกตดปลากันเป็นแถวแน่นอน แต่นี่คือลีโอเนล เมสซี่ครับ เขาทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ นอกจาก สอง ประตูของเมสซี่แล้ว อีก สอง ประตูก็มาจากคู่หูของเขา อย่างลุยส์ซัวเรส ที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมา ก็ซัดจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ แปดสิบสาม ก่อนที่เมสซี่จะมาบวกประตูที่ สอง ของตัวเองปิดท้ายในอีก สาม นาทีต่อมาทำให้ทีมเก็บชัยชนะนัดที่ สาม ติดต่อกันได้สำเร็จ พร้อมกับยืดสถิติเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดในลีกต่อไปที่ หกสิบ สิบสี่ ประตู เกมรุกของอินเตอร์ไมอามี่ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าโหดเหี้ยมจริง ๆ ครับ หก นัดหลังสุดของพวกเขามีถึง ห้า นัดที่ยิงกันอย่างน้อย สาม ประตู เรียกได้ว่าแฟนบอลซื้อตั๋วเข้าไปดูแล้วคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน และแน่นอนครับ เมื่อเมสซี่ลงสนาม มันก็ต้องมีสถิติใหม่ๆ เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เกมนี้ก็เช่นกันครับผม จากการทำหนึ่งแอสซิสต์ในครึ่งแรกทำให้เมสซี่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ด้วยการเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของลีก ที่มีส่วนร่วมกับประตู ทั้งยิงทั้งจ่าย เกิน สามสิบห้า ครั้งได้ สอง ฤดูกาลติดต่อกัน คือแค่ฤดูกาลเดียวก็ว่ายากแล้วนะครับ แต่นี่พี่แกทำได้ สอง ปีซ้อน มันแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการเล่นที่สูงปรี๊ดแบบไม่มีตกเลยจริง ๆ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ การยิง สอง ประตูในเกมนี้ยังทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ลีก ที่สามารถทำประตูได้มากกว่า หนึ่ง ลูกใน หนึ่ง เกม ได้ถึง แปด นัดภายในฤดูกาลเดียวอีกด้วย สถิติแต่ละอย่างที่สร้างขึ้นมานี่ มันช่างน่าเหลือเชื่อจริง ๆ ครับ ในขณะที่เกมรุกกำลังเฉียบคม เกมรับก็ไม่น้อยหน้านะครับ ผู้รักษาประตูอย่างออสการีก็โชว์ฟอร์มหนึบเก็บคลีนชีทที่ หก ของตัวเองในฤดูกาลนี้ไปได้ แม้ว่าทางฝั่งนิวยอร์กซิตี้ก็มีโอกาสทองอยู่บ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะในครึ่งแรกจากจังหวะโหมของกองหลังเตียโกมาตินส์ หรือจังหวะที่กองหน้านิโคลัสเฟอร์นันเดสล็อกหลบจนผู้รักษาประตูล้มไปแล้ว แต่ดันยิงหลุดเสาออกไปเอง ก็ต้องชมว่าแนวรับของไมอามี่รวมถึงอุสตารีเองก็มีสมาธิกันดีมากๆครับ ช่วยกันป้องกันจนทีมไม่เสียประตูได้สำเร็จ จากฟอร์มการเล่นอันสุดยอดในลีกอเมริกาแบบนี้ มันก็อดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ที่จะทำให้เราต้องหันไปมองคู่ปรับตลอดกาลที่ไปสร้างตำนานบทใหม่อยู่ที่อีกฟากหนึ่งของโลก นั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดที่กำลังค้าแข้งอยู่กับสโมสรอัลนาเซอร์ในซาอุดีโปรลีก การย้ายไปเล่นในลีกใหม่ของทั้งสองคนนี้ ได้ยกระดับและสร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการฟุตบอลในประเทศนั้นเนี่ยอย่างมหาศาลเลยทีเดียว มันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้วัยจะล่วงเลยไป แต่คลาสของพวกเขายังคงเป็นของจริงเสมอ
เราลองมาดูสถิติของทั้งสองคนในลีกใหม่ของพวกเขากันหน่อยดีกว่าครับ ข้อมูลล่าสุดจนถึงช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ต้องบอกว่าโหดทั้งคู่จริง ๆ เริ่มจากฝั่งของเมสซี่กับอินเตอร์ไมอามี่ก่อนเลยนะครับ เขาลงเล่นไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบแปด นัดในทุกรายการ ยิงไปทั้งหมด หกสิบหก ประตู กับอีก สามสิบเอ็ด แอสซิสต์ซึ่งสถิตินี้ทำให้เขากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นเอง มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ ทีนี้ตัดภาพมาที่ฝั่งของคริสเตียโน โรนัลโดกันบ้างครับ กับสโมสรอัลนาสเซอร์ในซาอุดีอาระเบีย เขาก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ ลงสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัด ซัดไปถึง หนึ่งร้อยสี่ ประตู คือยิงกันเป็นว่าเล่นเลยจริง ๆ และความสุดยอดของเขาก็พาทีมอัลนาเซอร์คว้าแชมป์อาหรับคลับแชมเปี้ยนส์คัพเมื่อปี สอง พันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ เป็นการตอกย้ำสถานะยอดดาวยิงระดับโลก และเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของลีกซาอุดีอาระเบียด้วย ถ้าเรามองแค่ตัวเลขการทำประตูรวมในอาชีพค้าแข้งทั้งหมด โรนัลโดอาจจะดูนำอยู่ด้วยจำนวน เก้าร้อยสี่สิบหก ประตู เทียบกับเมสซี่ที่ทำไป แปดร้อยแปดสิบสี่ ประตู แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าโรนัลโดลงเล่นมากกว่าเมสซี่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นัดเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเรามาดูค่าเฉลี่ยประสิทธิภาพในการทำประตูกันจริง ๆ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากขึ้นครับ โดยโรนัลโดจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ เก้าสิบเจ็ด นาทีต่อ หนึ่ง ประตู ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเครื่องจักรสังหารโดยแท้ ในขณะที่เมสซี่จะมีส่วนร่วมกับประตู ไม่ว่าจะยิงเองหรือจ่ายให้เพื่อนยิง เฉลี่ยแล้วทุกๆ เจ็ดสิบสี่ นาที ตัวเลขนี้มันสะท้อนสไตล์การเล่นของทั้งคู่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ โรนัลโดคือสุดยอดจอมจบสกอร์ที่ไว้ใจได้เสมอ ส่วนเมสซี่คือศิลปินลูกหนังผู้สร้างสรรค์เกมที่สามารถทำได้ทั้งยิงและจ่ายอย่างสมบูรณ์แบบ เรื่องของสัญญาก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ปัจจุบันเมสซี่กำลังอยู่ในช่วงฤดูกาลสุดท้ายของสัญญามูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์กับอินเตอร์ไมอามี่ และมีข่าวออกมาว่ากำลังมีการเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป ซึ่งอาจจะทำให้เขาอยู่กับทีมไปจนถึงช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก หรืออาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ ในขณะที่โรนัลโดมีสัญญากับอัลนาสเซอร์ที่มีมูลค่ามหาศาลถึง เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งมีรายงานว่าสัญญายาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียว สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรที่ต้องการสร้างทีมโดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง แม้ว่าอายุจะมากขึ้นแล้วก็ตาม สุดท้ายแล้วการเปรียบเทียบนี้มันไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวหรอกครับว่าใครเก่งกว่าใคร มันคือเรื่องราวของสองสุดยอดนักเตะที่เลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่างกันในช่วงท้ายของอาชีพค้าแข้ง ทั้งคู่ต่างก็ประสบความสำเร็จและสร้าง Impact อันยิ่งใหญ่ให้กับลีกของตัวเอง โรนัลโดสร้างมาตรฐานใหม่ๆในการทำประตูและพาทีมคว้าแชมป์ ส่วนเมสซี่ก็ยกระดับโปรไฟล์ของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และดึงดูดสายตาของแฟนบอลให้หันมาสนใจฟุตบอลในอเมริกากันมากขึ้น การแข่งขันของพวกเขามันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขอีกต่อไป แต่มันคือตำนานที่ถูกจารึกไว้ในสองทวีป เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกในทุกๆสัมผัส ทุกๆประตูที่พวกเขาทำได้ครับ และเมื่อพูดถึงการสร้างแรงบันดาลใจแล้ว คงไม่มีเวทีไหนที่จะยิ่งใหญ่และสำคัญไปกว่าการรับใช้ชาติอีกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่แฟนบอลทั่วโลก โดยเฉพาะชาวอาร์เจนตินากำลังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด นั่นก็คืออนาคตของลิโอเนล เมสซี่ในสีเสื้อฟ้าขาวของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับ ย้อนกลับไปในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่อาร์เจนตินาเปิดบ้านเอาชนะเวเนซุเอลาไปได้ สามต่อศูนย์ เมสซี่ในวันนั้นก็เหมาคนเดียวไป สอง ประตู แต่ความสำคัญของเกมนั้นมันมีอะไรมากกว่าผลการแข่งขันครับ เพราะมันอาจจะเป็นเกมในนามทีมชาติอย่างเป็นทางการนัดสุดท้ายของเขาบนแผ่นดินเกิดที่กรุงบัวโนสไอเรส บรรยากาศในวันนั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายมากๆครับ มีรายงานว่าเมสซี่ถึงกับหลั่งน้ำตาในช่วงเตรียมตัวก่อนเกมเลยทีเดียว มันเป็นค่ำคืนที่สะเทือนอารมณ์ของทั้งตัวเขาเองและแฟนบอลทั้งประเทศจริงๆครับ ในเกมนั้นเมสซี่จัดการยิงประตูเบิกร่องในนาทีที่ สามสิบเก้า โดยการชิปบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูราฟาเอลโรโมอย่างเหนือชั้น ก่อนจะมายิงปิดท้ายจากการผ่านบอลของอดีตดาวเด่นจากแอตแลนตายูไนเต็ดอย่างติอาโกอัลมาดา ส่วนอีกหนึ่งประตูได้มาจากกองหน้าเลาตาโรมาติเนส แต่สปอตไลท์ทุกดวงในสนามวันนั้นจับจ้องไปที่ชายที่ชื่อลิโอเนลเมสซี่เพียงคนเดียวครับ หลังจบเกมเมสซี่ได้ให้สัมภาษณ์ที่เหมือนเป็นการยืนยันความรู้สึกของแฟนบอลทุกคน เขาบอกว่าการที่สามารถจบเส้นทางที่นี่ได้แบบนี้ ผมฝันถึงมันมาตลอด การได้เฉลิมฉลองกับผู้คนของผม คำพูดนี้มันเหมือนเป็นการกล่าวคำอำลาอยู่ในทีทำให้หลายคนเริ่มใจหายและตั้งคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาล่ะ เราจะได้เห็นลิโอเนลเมสซี่ในทัวร์นาเมนต์นั้นหรือไม่
นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ ตัวของเมสซี่เองก็ยังคงสงวนท่าที และยังไม่เคยยืนยันว่าจะเข้าร่วมภารกิจป้องกันแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาหรือไม่ เขาเคยให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสในการเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ว่า เราอินเตอร์ไมอามี่จะจบฤดูกาลในช่วงสิ้นปี จากนั้นผมก็จะมีช่วงปรีซีซั่นอีกครั้ง มันจะมีเวลาเหลืออีก หก เดือน แล้วเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเป็นอย่างไร และผมรู้สึกอย่างไร ผมหวังว่าจะมีปรีซีซั่นที่ดี และจบฤดูกาลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ได้สวยงาม จากคำตอบนี้มันชัดเจนว่าเมสซี่ให้ความสำคัญกับสภาพร่างกายของเขาเป็นอย่างมาก เขาต้องการประเมินตัวเองอีกครั้งหลังจากจบฤดูกาลกับสโมสร ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะในวัย สามสิบแปด ปี การจะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่หนักหน่วงที่สุดในโลกอย่างฟุตบอลโลกนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรายังต้องไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้ เขาก็เคยมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน แอดดักเตอร์ จนต้องถอนตัวจากทีมชาติมาแล้ว ดังนั้นการตัดสินใจของเขาจึงต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตาม มันก็ยังมีสัญญาณบวกให้แฟน ๆ ได้ใจชื้นอยู่บ้างนะครับ นั่นก็คือข่าวการเจรจาต่อสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่ที่อาจจะยาวไปจนถึงช่วงหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก การที่เขายังคงค้าแข้งอยู่ในลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่างเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ มันอาจจะเป็นการเตรียมความพร้อม และรักษาสภาพร่างกายของเขาเพื่อทัวร์นาเมนต์สำคัญครั้งนี้ก็เป็นได้ มันเหมือนเป็นการวางแผนระยะยาวที่แยบยลมากๆครับ การได้เล่นในอเมริกาไม่ต้องเดินทางไกลข้ามทวีปบ่อยๆ น่าจะช่วยให้เขาสดกว่าการเล่นในยุโรปหรือที่อื่นๆ ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็คือต้องรอดูกันต่อไปครับ อนาคตของเมสซี่ในทีมชาติยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ แต่ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร ผมเชื่อว่าแฟนบอลทั่วโลกก็จะเคารพการตัดสินใจของเขาอย่างแน่นอนครับ เพราะทุกสิ่งที่เขาทำให้กับทีมชาติอาร์เจนตินา โดยเฉพาะการพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง มันก็มากเกินพอที่จะทำให้เขากลายเป็นตำนานอันสูงสุดของประเทศไปตลอดกาลแล้ว ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องหนักๆในทีมชาติ มาดูชีวิตและเรื่องราวสนุกๆของเขาที่อินเตอร์ไมอามี่กันบ้างดีกว่าครับ การย้ายมาที่นี่ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเขาจริงๆนะครับ หลังจากที่เคยยอมรับว่ามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการปรับตัวกับชีวิตที่ปารีสแซงแชร์แกง การได้มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย มีเพื่อนร่วมทีมที่รู้ใจอย่างลุยส์ ซัวเรส หรือโรดิโก เดปอ น่าจะทำให้เขามีความสุขกับการเล่นฟุตบอลมากขึ้นเยอะเลย และความสุขของเขาก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะครับ เพราะมีข่าวซุบซิบออกมาว่าเนย์มาร์อดีตเพื่อนร่วมทีมคนสนิท ได้ออกมาแย้มๆว่าอยากจะกลับมารวมตัวกับเมสซี่และซัวเรสอีกครั้งที่อินเตอร์ไมอามี่ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกคงจะได้เห็นการกลับมาของสามประสานในตำนานอย่าง เอ็ม เอส เอ็น อีกครั้ง มันคงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยครับ ลองจินตนาการภาพเกมรุกที่มีทั้ง สาม คนนี้อยู่ในสนามสิครับ กองหลังฝั่งตรงข้ามคงมีฝันร้ายกันแน่นอน นอกสนามก็มีเรื่องราวขำๆให้เราได้อมยิ้มกันบ้างเหมือนกันครับ อย่างเช่นเรื่องที่บอดี้การ์ดส่วนตัวของเมสซี่ถูกแบนห้ามลงไปที่ข้างสนาม ระหว่างเกมการแข่งขัน คือถ้าใครเคยเห็นจะรู้ว่าบอดี้การ์ดคนนี้เขาทำงานแข็งขันมาก วิ่งตามเมสซี่ติดขอบสนามตลอดเวลาเลย จนบางทีก็อาจจะดูจริงจังเกินไปหน่อย จนทางลีกต้องออกมาแบกไว้ก่อน ก็เป็นสีสันเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เห็นว่าเมสซี่ได้รับการดูแลดีขนาดไหนครับ แน่นอนว่าความสำเร็จทั้งหมดนี้ต้องยกเครดิตให้กับเดวิดแบ็คแฮมเจ้าของสโมสรคนดัง ที่เป็นคนผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้น การมาของเมสซี่ไม่เพียงแต่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังเป็นการยกระดับแบรนด์ของอินเตอร์ไมอามี่และเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง และผลงานในสนามก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุดครับ การคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ เอ็ม วี พี ของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก็เป็นการการันตีความสำเร็จของเขาบนแผ่นดินอเมริกาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวลิโอเนล เมสซี่ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ